ก็เป็นผู้หญิงอ่ะ
Level three.
เหมือนกูสน
มันไม่ใช่คนโชว์ตัว
เออมึงคิดว่าแบบนี้โชว์ตัวเหรอ
มันไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
กู
โอ้ย
ว่า
ยังถ้าถ้าไม่
เห็นแล้วเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ถ้ามันไม่บอกเพศนี่กูไม่รู้ว่ามันเพศเหี้ยอะไร
สี่สิบสี่เกาะฟ้าหนึ่งคน
เอ้ยเลยบัตรบัตรยัดมั่ง
ร้อยสิบสองเกาะม่วงหนึ่งคน
ก่อแตกสิก่อฟ้าก่อแตก
อยู่ไหน กูเห็นละ
ดีนะกูเดินหลบทัน
ดาว
Enemy down. Reloading.
ชั้นล่างชั้นล่างมีคน
พลังเฮียตรงนี้แหละ
ใกล้ตายใกล้ตาย สวย
ไว้ เป็นไงปะเทาอ่ะ เขาไม่โชว์ตัวเหมือนมึงไงเวทมึงมันเสี่ยไง เตรียม
What the fuck
เออเฮียเตี้ยแล้วยังเสือกโชว์นะเว้ยเฮียโคตรเสลอเสลอชิบหายเฮียเวทอะ
สเลอ
รีก่อนหนึ่งคน
เสลอไก่กองไงเฮีย
รีก่อนหนึ่งคน
โอเค
อยู่แถวนี้แหละมันอยู่แถวนี้แหละ กูเจอละ ก็แตกก็แตก ดาว
อีกตัวหนึ่งอะ
อยู่นี่
โอ้ยอีกนิดนึงเองอ่ะ
We killed the last member. Good work, team.
เอ้ยโย
แล้วบัตรเท้าหายไปไหน
Heavy mag here.
ตายแล้ว
บัตรเท้า
Three.
ไปอยู่นี่ไง
Giving my shields a recharge.
บัตรเท้าต้องรู้ของบัตรเท้า
บัตรเท้ารู้ของบัตรเท้า
ข่าวเบา
บัตรบัตรเท้า
บัตรเท้า
บัตรห้าวแมน
แค่คุย จะเอาอะไรสู้เขา โอ้เฮียยิงกันหนุกมากเลยอะ
Hostile close.
ก่อใกล้แตก
ตัวแตก
โอ้ยสามหกร้อยดาวเลย
ชั้นบนชั้นบน บนบ้านบนบ้าน ก่อใกล้แตกเอ้ยแตกแล้ว กูใกล้ตาย
เอ้ยดาวคน
Recharge.
อีกคนนึง
ปางถอยก่อนถอยก่อนมึงหลบก่อน
ซ้ายซ้ายมีคนซ้ายมีคน
หยุดเลยในบ้าน
เจอคนแล้ว
ไอ้พวก introvert
โอ้ยเชี่ย ไอ้ป้ายไม่เพิ่งบุกเพิ่งบุกอีกสักขวาจะเข้าอีกสักขวาจะเข้า อย่าปิดประตูใส่กู มาละ หลัง ก็แตก ดาว เดียนี่ของมึงอะ
ไม่ทัน
สิบสอง
หลัง โอเคส่วน
Replicator incoming, friends.
มันนึงกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย ไม่ต้อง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 
Giving my
ไอ้ป้าใช้ควันเออดีเด็กดี ไอ้ตุนไอ้ตุนระวัง
เร่งด่วนเหรอ
ระวัง
Recharging shields.
มันอยู่ข้างบน
กูรู้ละ ซ้าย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 นี่
มึงไม่ต้องมีชีวิตอยู่
ก็แตกก็แตกร้อยสิบสอง ตาย
โอ้เป็นก่อนเลยกัน
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
Fly on a zip line. I am.
ไปให้กองไปเอาไป
เออช่างมันเรามาทำหน้าที่ของเราเดี๋ยวตุน
เอ้ย yo what's up man ก็แตกร้อยยี่สิบหก ไม่ไม่มึงอย่าไปดิ
ดูลงมาแล้ว อยู่ไหนวะ
อยู่นู่นน่ะ
Enemy over there.
โอเคเห็นละ
สภาพเหมือนกูเล่นซีโอเลย
เจ็ดสิบกล่องฟ้า ชั้นล่างมีบัตรฮาว มีสควอตเข้าแน่เลยพวกมันกำลังนั่นอยู่
แล้วนั่นมันอะไรวะของแดงๆอ่ะ
กูก็ไม่รู้ไง บัตรฮาวเบิร์นเตะบัตรฮาววิ่งหนีไปแล้วบัตรฮาวเบิร์นเตะวิ่งหนีไปแล้ว มันได้เคเบิลวะน่ะมันได้เคเบิล
เอามาแล้วใหญ่มันยิงโดน ไม่ได้เก็บ ข้าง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 ขวา
มีสควอตสควอตเข้าหลังสควอตเข้าหลังมัน
ช่างไม่ได้เคเบิล
เอ้ดีดีดีป่ะ แต่มันจะลงหาเราแทนเนี่ย
อืม
โดนกูวะล่ะเฮ้ยสำหรับกูโดนนี่หว่า
Giving my shield to recharge.
ดีไม่โดน
เฮ้ยโดนก่อแตกอ่ะตายเลย
ตาย
เอาหูกูดับ
มึนนี่เหี้ย
เอาไอ้เหี้ย หูกูดับแป๊บนึง
เอ้ย
Recharging shield.
กูต้องการชิว
ไปตุนหูวิ่งอ่ะ
เออกูหูวิ่งเลย
เอ้ยกูไม่มีที่รีเกาะเลยอะ
กูมีชิวแล้วคนมาอีกคนมาอีก เฮ้ยเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลัง
เขาเรียกว่านินจาไอ้ควาย เฮ้ยกูไปแลกกอกก่อน
โอเค
ไม่แลกแล้วกูกลับละ อยู่ไม่ได้แล้วโลก
กูดูกูดูให้กูดูให้กูดูอย่างเงี้ยให้
อ่ะกูรีกอกก่อนนะ ลิชาจริงไหม
ศัตรูอยู่ไหนบ้างวะ
ไปงู้นปะ
Hostile over there.
เวทมันเวทวิ่งไป นั่นไงกูรู้ละ
โอ้ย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 
ไปซิมเซ่
Giving my shields
เอ้ยเนียนป่ะ
หึ
พวกมึงมีแผนจะไปไหนกันปะกูได้ควันหนี
มีมีควันไหม
ควัน
Giving my shields a
กูต้องการชิลมากเลยอ่ะ กูไปเก็บจากเกาะพับ
ไอ้ป้างไอ้ป้างมีป่ะ
หึ
ชิวอ่ะ
เก็บ
มีที่เลีย
กูเก็บเยอะแล้วกูเก็บเยอะแล้ว
มีหนึ่งอันสุดท้ายอะ
เก็บมาเยอะแล้วเก็บมาเยอะแล้ว
แบ่งกูด้วย
โอ้ยโอ้ยเชียงข้างกู
มาอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง
Another squad
มาข้างล่างมาข้างล่าง
incoming
ชั้นล่างชั้นล่างมีคนชั้นล่างมีเวท
ตรงนี้มีเคเบิล
เฮ้ยใครมีคิวบ้างวะ
เบลเอาเคเบิลมาใช้ไหม
คิวเหลือใช้อ่ะ
ใช้โว้ยแม่ง
ดาว
ใช้ชนะ
Enemy taken down.
ได้เวลาเอาจริงแล้วพี่น้อง ยิงไม่โดนได้เหรอกู
ตาย
อ้างกูขอขอแล้วกัน
เฮ้ยตรงนั้นมี airdrop
Recharging shield.
มีเกาะให้กูไหมคือกูเก็บมาหลายอันแล้ว ทำไมเกาะมันหายทุกอันเลยวะ
เฮ้ยหมุน กอแดง
ไปอย่างงี้ไงมาอย่างงี้ไงมา
กอเกือบแตก
สวยตาย
เนี่ยไอ้เหี้ยพอกูใช้ sentinel ยิงไม่โดน กลับก่อน
ดีแล้ว ติดสวัสด ขึ้นบนขึ้นบนกลับขึ้นบนกลับขึ้นบนบ้านเราบ้านเรา
มึงพูดได้
ได้ดิมึงก็ทำได้เนี่ยไอ้ป้างขึ้นมาได้เลย
ก็กูวิ่งมาแล้วไง
ใครมีแบตเตอรี่มั้งวะ
กูมีกูมี
แบตกูมีอยู่สามอันเอง
กูมีอยู่สี่ กูมีอยู่สองกูพูดผิดขอโทษที่ขี้โม้
ขอโทษที่ขี้โม้
วงบีบพี่น้องยังไม่บีบนี่หว่า
กูรู้แล้วยัง
ใจเย็นดิ
อ๋อใจ ไอสัตว์พอกูยิง sentinel แม่งไม่โดนเลย
พวกแม่งอยู่ไหนกันวะ ซ้ายซ้ายซ้าย
ตุ้นวิ่ง
ซ้ายซ้ายซ้าย เกาะฟ้าเกาะม่วงหนึ่งคน
Frag out. Frag out.
โอ้ย
วิ่งหนีละ เกาะแตกหนึ่งคน
โอ้ยอย่ายิงดิเย็ดแม่นี่
ดาว เกาะใกล้แตก เกาะแตก
กูกระสุนปัดหน้าเลยได้ไหมเนี่ย
ดาว
มีที่แนวของมัน ทำไมอ่ะ
อุ้ยอุ้ยติดไฟ
จุบจุบจุบ
ชุบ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 
จุ๊บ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 
ดาว ทำไมบัตรเท้าเหล็กเงี้ย ดาว เฮ้ยเดี๋ยวกูโยนก่อนให้
โอ้โหเกาะสิ่งที่ตามหาไม่ใช่สิ่งที่รอคอย
เหมือนในเพลงเลยวะ
ไม่รู้ดิอยู่ดีก็อยากใหญ่เดียวพูดอะ
It's zipline time. I can see that the ring's moving on the map.
ไป
Bro I think I think I see some shit.
กดไปปะ
อีกนิดนึงจะโดด
โดนหัวเจ็ดสามร้อย
เย้
เย่ไปเล่นโหมดปกติกัน
ไอ้ตูนทำเป็นยัง
ยิงก็กด E ไง
ถ้าเป็นกระสุนที่
ไม่ใช่
ทำอะไร
ขอนัดหนึ่งกูขอนัดหนึ่งกูขอดาว
ไปเลย
เกือบ
ทำยังไงบอกคุณหน่อยทำเป็นเป็น
มึงไม่สังเกตมันเลยเหรอวะ
ฮะ ก็พูดวันนี้ทำไง
แป๊บนึงยิงก่อน
อ่ะตรงนี้ตรงนี้มาเดี๋ยวค่อยยิง
ของกูอันตรายกว่ากล้อง
ก็แตก นี่ระเบิดใคร
ระเบิดกูเองแหละ แล้วกูก็ผ่านไปไม่ได้
มึงเดินผ่านไม่ได้
อยู่นี่
มันอยู่ข้างบน
ยังไม่ได้ยิงอ่ะ
ควิกสโคปไปที่ได้ปะวะ โอ้โอ้
เย้
Damn boy
ส่งมาแล้ว
อีดอก
ต่อยทีเดียวได้ร้อยบาทเลย
เออ กูจ่ายมึงร้อยบาทได้ทีเดียวแต่ถ้ากูต่อยมึงทีเดียวกูได้ร้อยบาทเท่ากับว่ากูไม่เสียอะไรเลย
ได้ เออ
เข้าใจอ่ะ
ไม่เข้าใจ
มึงจะได้ได้ไงกูมึงบอกกูต่อยทีเดียวได้ร้อยบาทอ่ะ
This is not how โอเคแล้ว
No โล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  เอาเลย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 
เฮ้ยกระสุน ไหนสัตว์
โอเคอีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึงยิบลอต้าสวย
นั่นแหละเดี๋ยวกูชูเอง ใจเย็นๆไอ้หนุ่ม เสียวเขาไปถึงตูดไม่ต้องเสียวหรอก พูดหน่อยว่าจะสู้ยังหรือยัง
กำลัง
วิว
อืม
แค่ว่าก่อนนายดีกว่า ก็แตกหกสิบพอยต์ก็
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันมีวิลาข้างล่าง กูรู้ไอ้ควายอย่าคิดว่ากู
ขอเวลากูรีแป๊บนึง
มิลาดแมวบุญส่งมาเลยต้องไม่ต้องไปยิง
กูเห็นละ
มันอยู่ข้างในตัวเดียว
สามสิบหกพอยต์เกาะม่วง
ก็แตกดาว
ใคร
มิลาด
แล้วมึงยิงใครน่ะ
มิลาด
เออดี ไม่คิดจะมี select fire กูเลย เฮ้ยกูพูดถูกแล้ว
ไอ้บนมึงไปกูไปซ้ายมึงไปขวา
โอเคแล้วกลัว สแกน
เรื่องของมึง
<laughs> เรื่องมึง
เออกูสแกน
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นข้างล่างลงมาข้างล่าง กำลังไปช่วยตัว
ไอ้เหี้ยโอ้โหเลือดกูก็ มึงอย่ายิงกูนะไอ้ดำ เอาหน้าใจเย็นๆนั่นแหละนั่นแหละกูได้เออ
ก็แตก
เร็ว
ไปช่วยเอง ว่าไงตุ
โอ้โหเกือบเกือบไม่รอด
มาเก็บไปเลยกอดแดงอีกยี่สิบหกพอยกูว่ารีละกูว่าไอ้นี่ละยี่สิบหกแล้ว
กูอีกห้าสิบเอ็ดอ่ะ
Shields are low. Recharging.
นิดเดียวเอง
เออนั่นแหละ
เกิดอะไรใช่ไหมเนี่ย
มี shotgun ปะ
You scan
ขาด shotgun อย่างรุนแรง
ไม่มี
You scan
มันมาละ
ก็แตก
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
ดาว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 
โอ้ยทำไมกูล้มไปแล้วสัตว์ไม่ต้องไปไหนมึง
อีกตัวนึงอยู่นะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าไป
อย่าเพิ่งมันมี
ช่วยไปตุนช่วยไปตุนปังช่วยไปตุนที ไปดู
แม่งนี่กูล้มมาประมาณแปดรอบแล้วเนี่ย ไหวนะกอง
เออต้อง
ไหว
ไอ้กองไอ้ป้างไปช่วยเลยไปช่วยเลยเร็วๆเลย
พวกแม่งชุบอ่ะ
อยู่ไหนอะ
ในเนี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยรำคาญว่ะ
กูไม่ชอบ
แก๊สเหี้ยน่ะ
เราต้องขึ้นไปข้างบนคนหนึ่งอ่ะ
กำลังมามีคนหนึ่งกำลังมา
มีคนมามีคนมีคนมา ทางไหนวะขึ้นได้ทางนู้นดิทางนู้นขึ้นได้
ดามอยู่โก
จำได้ทางนู้นขึ้นได้
ไปไม่ได้
ตรงนั้นหนึ่ง
เฮ้ย
นี่กูมาทางนี้กูมาทางนี้ตรงนี้ขึ้นได้ตามมึงมา
อุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอย่าค้างดิ
ใกล้ตายตาย
อาชิโกโก
มีซีบูบู โอเค สวย ว้าพวกกระจอกไอ้ควายเอ้ย
No crew
ยิงกันแล้ว
ฝั่ง
หลอย
สอยสอย
เอ้ยให้มีนั่นปะเราจะได้โดดกันไปได้เลย
มาเดี๋ยวไหนวางไหน
<laughs> ใกล้เคียงมาก เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่ อีซีบูบู
ไม่ไม่ เป็นการวางที่เฮี้ยมากกูปีนไม่ได้กว่าจะได้
อยู่ไหนวะกอง
ก็แตก
ก็ใจยี่สิบสองพอย
ถอยมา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 
สิบเจ็ด point
หลังนี้หลังนี้หลังนี้กูเอง
ฝั่งนู้นอ่ะ
กูเอง
ไอ้อันตีไหมกล้อง
ไอ้เหี้ย เอ้ยเมื่อกี้กูเป็นนารูโตะเว้ยกูใส่กระถาเป็นนารูโตะเลย
สัมภเวสีคืนชีพ
ก็แตก โล่ดาวแล้วนี่หว่า
มีคนก่อฟ้ามีคนก่อฟ้า
มันชุบตัวเองได้ด้วยเนี่ย ที่เวทมันยังอยู่มันชุบตัวเองได้เวทอะ
แป๊บนึง
ว้าย อาชิโตโต
มาสิมิเอ้ยสวยสวยสวย มิสิบูบู
โอเค หมดแล้วนะทั้งสวัสด เหลือสวัสดเยอะแล้ว
ปาด
ถ้ามึงยังไม่หยุดสะอึกในสัตว์
ป้างมีกี่คน
นะ เห็นไหมล่ะ
แค่สองเหรอ โอ้
ประมาทไม่ได้ เพราะว่าไลโมกูจะหมด มีใครมีป่าวะ
เออ energy กูก็หมด
เอากูเอากู
แต่ง ดูดิมีไลโมวะ
ก่อนได้หนึ่งคน พาไปด้วยกับฟ้า มีสีบูบู มันอยู่นอกวงปะ
บอกว่า
ไป
เออไม่ต้องหรอกรอวงบีบมาละ
มันอยู่นอกมันอยู่นอกวงปะมันไม่อยู่นะ
มันอยู่มันอยู่
มันอยู่ตรงมุม หา energy ก่อนมาเลย
ก่อไฟแตก ยังไงเราก็ชนะ
มีสีบู
เขาจะได้กอดฟ้าเอง
ไม่ใช่ไงพาไปด้วยกับฟ้ากำลังปั๊ม damage อยู่ พวกมันจะหมดที่เลียวกันกูว่า ตั้งแต่ป้างยิงไปเลย
โอ้กูกลับแล้วกูกลับแล้ว
ถอยมาถอยมา
ขอโทษขอโทษ โดนไล่ที่แล้ว
พวกมันไม่มีที่เลียแล้ว อย่างงี้
หาระเบิด
ลงมาแล้ววะ
ก็แตกก็แตกก็แตกหนึ่งคนก็แตกหนึ่งคน ก็แตก ใกล้ตาย กูขอต่อยดิ กู finish เอง
มีซีปูปู
อ๋อ มีซีปูปู
มีซีปูปู มีซีปูปู
เป็นเหี้ยอะไร ชนะแล้วเว้ยวันแรกวันครั้งแรกของวัน มีซี ปูปู
You are the Apex Champions.
มีซีปูปู
มีซีปูปู